ส่องทริปกระชับความหวาน วี เก้า อินเจแปน ที่มีคนงอนซะงั้น เพราะที่ผ่านมาต่างคนต่างยุ่งจนหาเวลาไปเติมรักกันและกันค่อนข้างยาก ดังนั้นเมื่อว่างปุ๊บ คู่รักสุดน่ารักอย่างวี วิโอเลต และเก้า จิรายุ เลยรีบแพ็คกระเป๋าตีตั๋วจูงมือกันไปหวานถึงแดนสุดอินเทรนด์อย่างประเทศญี่ปุ่นทันทีในทริปเที่ยว ยูนิเวอร์ สตูดิโอ เจแปน ซึ่งงานนี้หนุ่มเก้ายังรับหน้าที่เป็นตากล้องคอยเก็บภาพของหวานใจด้วย แต่เพราะแต่ละรูปที่ออกมานั้นไม่ค่อยถูกใจแฟนสาวสักเท่าไหร่ งานนี้วีเลยแอบงอนซะแล้ว เห็นได้จากแคปชั่นว่า จอย เดอะเมเนเกต บอกว่ามาเที่ยว ถ่ายรูปมาเยอะ ๆ นะทริปนี้ รูปดี ๆ ไม่น่าจะมีเยอะ ตากล้องไม่ได้เรื่อง